สวัสดีค่ะ วันนี้ Sleep-Lon ช่องของคุณนอนไม่หลับ ก็มีเรื่องเล่าปริศนามาเล่าให้เพื่อนๆ ได้ฟังกัน ก่อนอื่นรบกวนกด Subscribe ให้กับช่องเราด้วย จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าหลอนๆ ที่เรานำมาฝาก และวิดีโอนี้ก็คือเรื่อง
ผีเฮี้ยนโรงเรียนประจำ โรงเรียนประจำกลางหุบเขาเปิดเรียนปีใหม่ ท่ามกลางหมอกหนาทึบ นักเรียนใหม่ย้ายเข้าหอพักเก่าที่ปิดตายมาหลายสิบปี เสียงระฆังเรียนดังผิดเวลาในยามค่ำคืน มีเงาคนเดินผ่านหน้าต่าง ทั้งที่หอไฟดับมืด เรื่องเล่าผีเฮี้ยนเริ่มกระซิบในหัวใจเด็กทุกคน เมฆเด็กใหม่ย้ายกระเป๋าเข้าห้องท้ายสุดของหอ เขาพบโต๊ะเรียนเก่ามีรอยขีดชื่อเด็กคนหนึ่ง ชื่อที่ถูกขีดซ้ำด้วยสีแดงคล้ายคราบเลือด กลางคืนแรกเขาฝันถึงเด็กนักเรียนร้องไห้ในความมืด เช้าเมฆถามเพื่อนถึงชื่อบนโต๊ะ เพื่อนซีดเผือดแล้วรีบเปลี่ยนเรื่อง ครูเวรเดินผ่านมาแล้วหยุดมองโต๊ะ ครูบอกให้เมฆอย่ายุ่งกับของเก่าที่ไม่ใช่ของตน คืนถัดมาเสียงเคาะประตูดัง3 ครั้ง เมื่อเปิดออกกลับไร้เงาใครยืนอยู่ พื้นทางเดินมีรอยเท้าเปียกน้ำเรียงเป็นแถว รอยเท้านั้นหยุดตรงโต๊ะของเมฆ เมฆเริ่มได้ยินเสียงกระซิบชื่อเขา เสียงลอยมาจากใต้เตียงอย่างแผ่วเบา เขาก้มมองเห็นดวงตาคู่หนึ่งในความมืด เมฆกรีดร้องจนเพื่อนทั้งหอตื่น ครูกลางคืนพาเมฆไปห้องพยาบาล เขาเห็นเงาเด็กผู้หญิงนั่งหัวเราะที่ปลายเตียง พริบตาเดียวเงานั้นก็หายไป พยาบาลบอกว่าอย่าพูดถึงเด็กผู้หญิงในโรงเรียน เมฆกับเพื่อนสนิทชื่อฟ้าเริ่มสืบเรื่องหอเก่า พวกเขาพบสมุดเวรยามเก่าขาดวิ่น มีบันทึกเหตุไฟไหม้หอพักเมื่อ 20 ปีก่อน มีนักเรียนหญิงเสียชีวิตอย่างลึกลับหนึ่งคน ชื่อในบันทึกตรงกับชื่อบนโต๊ะของเมฆ ฟ้าหน้าซีดเผือดเมื่ออ่านชื่อซ้ำหลายหน้า ในนั้นมีคำว่าอุบัติเหตุถูกขูดทิ้ง แทนที่ด้วยคำว่าฆาตกรรมด้วยหมึกซีด คืนนั้นทั้งสองแอบไปโรงเก็บของเก่า พวกเขาหาหีบไม้ผุมีรูปนักเรียนหญิงติดอยู่ ดวงตาในรูปเหมือนกำลังจ้องมองตาม เมฆรู้สึกหนาวเย็นจนขาอ่อน เมื่อเปิดหีบพบรองเท้านักเรียนไม่เกรียม มีกระดาษเขียนคำขอโทษยับยูยี ข้อความเล่าว่ามีครูคนหนึ่งทำร้ายเด็กหญิง แล้วจัดฉากให้เป็นอุบัติเหตุไฟไหม้ เสียงกรีดร้องดังจากหอพักอย่างฉับพลัน ทั้งสองวิ่งกลับไปพบเพื่อนหลายคนเป็นลม กระจกแตกโดยไม่มีใครแตะต้อง มีรอยข้อความเขียนด้วยไอน้ำว่าเอาคืน เมฆฝันซ้ำถึงคืนไฟไหม้ เขาเห็นเด็กหญิงถูกขังในห้องเรียน เปลวไฟลุกล้อมรอบราวกับกำแพง เธอยื่นมือร้องขอให้ช่วย ตื่นขึ้นเมฆพบมือของตนมีเขม่าวดำ กลิ่นควันติดเสื้อผ้าเหมือนผ่านกองไฟ ฝาบอกว่าเมื่อคืนเมฆเดินละเมอ และพูดว่าต้องพาเธอออกไป ทั้งคู่ตัดสินใจไปสืบที่หอสมุด พวกเขาพบสมุดเวรยามเก่าขาดวิ่น มีบันทึกเหตุไฟไหม้หอพักเมื่อ 20 ปีก่อน มีนักเรียนหญิงเสียชีวิตอย่างลึกลับหนึ่งคน ชื่อในบันทึกตรงกับชื่อบนโต๊ะของเมฆ ฝาหน้าซีดเผือดเมื่ออ่านชื่อซ้ำหลายหน้า ในนั้นมีคำว่าอุบัติเหตุถูกขูดทิ้ง แทนที่ด้วยคำว่าฆาตกรรมด้วยหมึกซีด คืนนั้นทั้งสองแอบไปโรงเก็บของเก่า พวกเขาหาหีบไม้ผุมีรูปนักเรียนหญิงติดอยู่ ดวงตาในรูปเหมือนกำลังจ้องมองตาม เมฆรู้สึกหนาวเย็นจนขาอ่อน เมื่อเปิดหีบพบรองเท้านักเรียนไม่เกรียม มีกระดาษเขียนคำขอโทษยับยูยี่ ข้อความเล่าว่ามีครูคนหนึ่งทำร้ายเด็กหญิง แล้วจัดฉากให้เป็นอุบัติเหตุไฟไหม้ เสียงกรีดร้องดังจากหอพักอย่างฉับพลัน ทั้งสองวิ่งกลับไปพบเพื่อนหลายคนเป็นลม กระจกแตกโดยไม่มีใครแตะต้อง มีรอยข้อความเขียนด้วยไอน้ำว่าเอาคืน เมฆฝันซ้ำถึงคืนไฟไหม้ เขาเห็นเด็กหญิงถูกขังในห้องเรียน เปลวไฟลุกล้อมรอบราวกับกำแพง เธอยื่นมือร้องขอให้ช่วย ตื่นขึ้นเมฆพบมือของตนมีเขม่าวดำ กลิ่นควันติดเสื้อผ้าเหมือนผ่านกองไฟ ฝาบอกว่าเมื่อคืนเมฆเดินละเมอ และพูดว่าต้องพาเธอออกไป ทั้งคู่ตัดสินใจไปสืบที่หอสมุด พวกเขาพบข่าวเก่าฉบับหนึ่งถูกซ่อน ข่าวรายงานครูดังหายตัวหลังเหตุไฟไหม้ แต่คดีถูกปิดอย่างเงียบงัน เสียงระฆังดังขึ้นยามเที่ยงคืน นักเรียนทั้งโรงกลับเดินละเมอออกจากห้อง เมฆเห็นขบวนเด็กหญิงนำพาทุกคน มุ่งหน้าไปยังหอเก่าที่ไหม้ครึ่งหนึ่ง ประตูหอเปิดเองพร้อมเสียงคราง ภายในมีเงาไฟลุกวาบเหมือนอดีต เมฆเห็นเด็กหญิงยืนกลางห้องเรียน เธอชี้ไปที่กระดานซึ่งมีชื่อครูคนร้าย ครูคนนั้นปรากฏตัวด้วยใบหน้าซีดขาว เขาพยายามหนีแต่เงามืดพันธนาการ เสียงเด็กหญิงร้องว่าให้คืนความจริง ไฟลวงตากลับล้อมรอบราวกับคุก เมฆก้าวออกไปเผชิญหน้าแทนครูทั้งโรง เขาบอกว่าจะเผยความจริงทั้งหมด เด็กหญิงมองเมฆด้วยน้ำตาไหลริน เธอยื่นสร้อยนักเรียนเป็นหลักฐานสุดท้าย ไฟดับสิ้นในพริบตา นักเรียนทุกคนล้มลงเหมือนหลับไสล ครูคนนั้นหายไปพร้อมกลิ่นควัน เหลือแต่สร้อยบนพื้นเย็นเชียบ รุ่งเช้าคราวครูดังถูกพบเป็นศพ เขาถูกทิ้งในหอร้างอย่างปริศนา ตำรวจพบสมุดบันทึกสารภาพผิด คดีเก่าถูกเปิดใหม่สร้างความสั่นสะเทือน วิญญาณเด็กหญิงไม่ปรากฏอีก หอเก่าถูกปิดถาวรด้วยคำสั่งด่วน อาคารทั้งโรงถูกตรวจสอบความปลอดภัย นักเรียนเริ่มกลับมาหัวเราะอีกครั้ง เมฆฝันถึงเด็กหญิงยิ้มอย่างอ่อนโยน เธอโค้งคำนับราวขับคุณ แสงอบอุ่นล้อมรอบก่อนเธอเลือนหาย เมฆตื่นพร้อมความรู้สึกโล่งใจ ฟ้านำสร้อยไปมอบให้ผู้บริหาร โรงเรียนจัดพิธีไว้อาลัยอย่างเงียบงัน ชื่อของเด็กหญิงถูกสลักบนแผ่นหิน เพื่อเป็นการรำลึกถึงความยุติธรรม ข่าวความจริงแพร่กระจายสู่ชุมชน ผู้คนมาจุดธูปขอขมาหอเก่า บรรยากาศที่เคยอึมครึมเริ่มสว่าง เสียงหัวเราะเด็กกลับมาแทนเสียงครวญ เมฆรู้สึกว่ามีใครเฝ้ามองอย่างอ่อนโยน ทุกครั้งที่ผ่านลานหน้าโรงเรียน ลมจะพัดกลิ่นหอมดอกไม้แปลก เหมือนคำอำลาจากโลกนี้ คืนหนึ่งระฆังดังตามเวลาเรียน แต่คราวนี้เสียงนุ่มนวลไม่ชวนหวาด เมฆยิ้มรับรู้ถึงการปลดปล่อย หัวใจเขาเรียนรู้ความกล้าหาญและความจริง โรงเรียนประจำกลับเป็นสถานที่แห่งรอยยิ้ม ตำนานผีเฮี้ยนกลายเป็นบทเรียนแห่งอดีต ความจริงที่ถูกฝังได้ถูกขุดขึ้นสู่แสง วิญญาณที่ทุกข์ทรมานได้พักผ่อนนิรันดร์ และเด็กทุกคนจดจำว่าความยุติธรรมมีเสียงเสมอ
เรื่องนี้ก็จบลงแล้ว ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึง EP นี้ หากชอบก็กดไลค์ให้กับช่องเราด้วย แล้วในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็กดติดตามกันไว้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ